ณ วัดมหาวนาราม พระอารามหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ นวัคคหายุสมธัมม์ และพิธีบายศรีทูลพระขวัญตามประเพณีไทยโบราณของภาคอีสาน เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ โดยมีพระวชิรกิจโกศลเจ้าอาวาสวัดมหาวนาราม พระอารามหลวง ประธานฝ่ายสงฆ์นำพระสงฆ์สมณศักดิ์ 75 รูป นายสมเพชรสร้อยสะคู นายทรงพลวิชัยขัดคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายกเทศมนตรีเทศบาลนครอุบลราชธานี ข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานี ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ นวัคคหายุสมธัมม์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินทรงมาประกอบพิธียกฉัตรประดิษฐ์เหนือฐานพระเจ้าใหญ่อินแปลง ณ วัดมหาวนาราม พระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันเสาร์ที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2565 นำมาซึ่งความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมฟ้อนบายศรีทูลพระขวัญ โดยนักศึกษาสาขาวิชานาฏศิลป์และการแสดงละคร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โดยการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในครั้งนี้ ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด
ติสาครัง เอวะเม จันโทปนะระสโย สุขี ติโย วิวัชชันตุ